ตระกูลฮินี่ครับมีใครบ้างครับตระกูลฮิ
แล้วก็มึงด้วยมึงก็น่าฮิ
บอสฮิเจฮิแล้วมึงลองเอาชื่อบอสดิ
มิที
บอส บอสฮิบอสนี่เป็นพี่น้องกับมิที
ปินฮี
ฮาเลมไม่มีคนดี
โอ้สภาพ
โอ้โห
บวกรอบวกรอบวกข้างหลังอ่ะ
เขาเข้าฝั่งไหน
ไปยืนรอไฟเดิมอ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เขาจะเล่นเขา
รับข้าวไว้ให้หน่อยครับลูก
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเซตมาเซตมาเซตเร็วๆเร็วๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแล้วเขาหน่อย
เปิดดีไหมอ่ะ
ขี้แตกหนึ่งพี่
ไม่สวยบอส
โง่ชิบหายเหี้ย
ควายตายหมดนะพวกมึงอ่ะเหมือนมึงเก่งอ่ะมึงตายกระจอกไอ้เหี้ย
มันเล่นกู
ฟัง
ไงอยากเจอยืนเต็มไม่ใช่หรออยากเจอยืนเต็มไม่ใช่หรอ
อ๋อรวมไอ้เหี้ยใครทำกูเป็นไข้วะเนี่ยไอ้สัตว์ใครกูเป็นไข้ไอ้เหี้ยกูเป็นโควิดเหรอ
ไม่ใช่บอสมันมีติดพิษ
ติดพิษอะไรวะอ๋อ
หวานแบบติดควิดติดควิดว่ะ
อุ้มมารวมดิอุ้มรวมดิอุ้มรวมดิอ๋ออะไรวะเนี่ยกูทำอะไรวะเนี่ย แล้วพอร์ตนี่มีอีกไหม
ไอ้หนวดหรือขนอะไรเนี่ย
ว่าไงครับ
บอกว่าเขาอยากเจอเราแบบเต็มสูบ15 คนหลักเนี่ยครับจัดมาให้แล้วนี่แหละ15 ตัวหลักของกู
ข้างหน้าเนี่ยข้างหลังเลยข้างหลังข้างหลัง
เต็มเลยเต็มเลยวินเทอร์เห็นเปล่า
เจอแล้วผมเจอแล้วบอกแล้วผมชนแล้ว
ปั๊มเลย
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ยิงเลย
ไอ้นี่เลย
งัดเลยหางัดเลย
ให้เขาขึ้นรถก่อนนะ
เนี่ยมันมีตัวหลุดอยู่ครับเห็นตัวลงเปล่าเห็นตัวหลุดเปล่า
สวย
สวย
ไอพี่คันนี้จะพังละเนี่ยไอออดี้ปลอม
นะ
อย่าปั๊มออดี้ปลอมอย่า
มีตัวล้มตัวนึงตัวนี้ตัวล้มตัวใครมีใครซ้ำป่ะใครซ้ำได้ไหมไม้มาซ้ำหน่อย
ล้มแล้วล้มแล้วหน้าโขดหินลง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 วินเทอร์ลง
เอาเลยรอเอาเลยบอลลงเลยครับบอลลงเลย
ยิงครบหน่อย
ล้ม
เย้หน่อยปืนเย้หน่อย
โง่ไอ้ควาย
ระวังระวังมุมเนี่ยระวัง ไอ้
ก็บอ
สวยตัวเดียวตัวเดียวสวย
ไม่ต้องลุมไม่ต้องลุมอุ้มไปกอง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 
ไอ้พวกกระจอก
อุ้มไปกองอุ้มไปกองอุ้มไปกอง จอดตรงนี้แหละแล้วก็ลง
ไอ้เหี้ย
ยิงบอสนะ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ก็ยิงไปเลย
ล้มเยอะๆแล้วเราโถมจริงๆมันล้มเยอะมากแล้วนะตอนเนี้ย
เยอะล้มเยอะล้มเยอะ
ล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะ
เข้าเลยแต่ไม่ต้องปีนขึ้นไปนะ โดนอีโมนะเว้ย
ไม่เบสถอยขวาดิไปตีทำไมอ่ะ
มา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 นี่มานี่ดึงออกมาดึงออกมา
อย่าไปเล่นตรงเนินอย่าไปเล่นตรงเนิน
ขวาไอ้ปืนยิงขวาหน่อยไงโง่โง่ทำเชี่ยอะไรมึงทำเชี่ยอะไรมึงโคตรโง่เลยโง่ชิบ
ไอ้อะกูไม่ได้เล่นอีก
ตอกเลยเชี่ย
หมดแล้วเหรอ
ปีนต้นไม้แบบ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สัญชาตญาณมึงบอก
อุ้ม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 เขาไปกองอุ้มเขาไปกอง ใครกำลังเหนื่อยใครกำลังแบบท้อเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็สู้ๆนะคะรู้ไหมไม่ต้องเครียดนะหนูก็อยู่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ไฮเวย์ easy
เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยเนี่ยขับไปแล้วเนี่ยสีเทาอ่ะด้านหลังอ่ะระวังระวังสีเทาด้านหลังหลังพี่อ่ะอยู่ตรงสะพาน
ล้อมเลย
สะพาน easy อ่ะ
ใช่ปะ
สะพาน easy
ใช่ใช่สีเทาอ่ะ
นี่ไงนี่ข้างหน้าข้างหน้าเจอละ
ไอ้ที่สิบขับที่อะไรเนี่ย
ค่อยๆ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 
กูไม่ได้อยากจะขับ
ตัดพวกเรา
เออใช่พวกเรา
รถใครวะ
GTB มันสีขาว
GTB นี่ข่าวเมื่อกี้มันไหน
สี
ทูไปไหนแล้ว
ซ่อมเปล่าของเราอะ
รู้มันเข้าไปในเมือง
ไปจอดกับเพื่อนซ่อมเลย
เมื่อกี้ที10ผมลงไล่ตามที่บัมก่อน
แป๊บนึงคันบอสซ่อมก่อน
แลมโบหลังอะพี่แลมโบเทาหลังอะพี่แลมโบเทาอะแลมโบเทาอะ
แต่ปัดตัวไอ้แปดเทาดิสวยตัวเด้งกว่าแม่ง
อีกคันนึงพี่ทีวีเทาอีกคันนึงอะ
ไอ้แปดจะพังเราไอ้แปดจะพังเราพังแล้วไอ้แปดพังไอ้แปดต้องลง
ไอทีไอทีวีเทาเนี่ย
เล่นตรงไอ้แปดก่อนไอ้แปดลงไม่น่ะเล่นก่อนค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะสองเลยลงอีกสองเห็นปะ
มาช่วยเพื่อนแล้ว
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนมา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 
หลังมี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 หลัง
ดูอยู่ดูอยู่ครบปืนอยู่
ไม่ต้องแย่งกันเข้าดิไม่ต้องแย่งกันเข้าอ่ะ
เอาเยอะอย่าเข้าเยอะไอ้เฮียมอย่าเข้าเยอะดิ
อย่าลุมอย่าลุม
ไอ้ตาย
ลงนะมันลงนะมันลงนะข้างหลัง
ผมเร็วขึ้นมารถผมเร็ว
หลังมาแล้วหลังมา
มามามาไม่เสริมมีเสริมมีเสริมถอยออกมาถอยออกมามารวมกับเพื่อนมา
สามตัวมีสามตัวด้านหลัง
มีแค่3ตัว
หลังมีแค่สามตัว
เล่นเลยหาอ้อมเล่นเลยหาอ้อมเล่นเลยครับ
ไม่เบสอยู่ไหนไม่เบสอยู่ไหน
อีกมาอีกไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้แปด
ตัวนี้
ต่อไป
เฮีย
โทษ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 
ยิงเพิ่มไม่หน่อยดิยิงเพิ่มไม่หน่อยดิ
ลงลงลง
ไอเฮลตัวนั้นบนเฮลเฮลมึงเอาตัวนั้นบนเลยอย่ากูยิงให้ล้มแล้วนะเอาดิ
พี่ขวานซ้ำหน่อยขวานซ้ำหน่อยพี่ขวานซ้ำหน่อย
ปืนเล็ง
ยิงให้เรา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 เอาซ้ำเลยซ้ำยาวไอ้เชี่ยนั่นมันโง่โง่ไอ้เชี่ยนั่นมันโง่
ซ้ำยาวเลยซ้ำยาวเลยซ้ำยาวเลยยิงกดไปซ้ำยาวเลย
ไม่ป้าหนาข้างหลังอะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ข้างหลังสูดไปอะ
โดนตัวหลังสองตัว
ข้างหลังโดนข้างหลังโดน
คนเดียวเข้าสองคนพออย่าเข้า
พอสองคนพอสองคนพอให้มีดเข้าหลัง
เมื่อกี้มันชุบใครบ้างไม่ได้ชุบใช่ไหม
แค่นั้นแหละ
แม่งมาตีใส่มาตีเฉย
คนใส่ฮูดอ่ะมันอันนี้มันมาชุบเมื่อกี้เนี้ย
ใช่หรอ
เนี่ยกูกำลังเข้ารถตี
คนใส่ฮูดฝั่งมันมาชุบเหรอ
GTB สีเทานะไม่น่าใส่
ได้ด้วยเหรอ
สีเทา GTB เทา
ใช่ใช่มันจะมีไอ้ GTB เทาอยู่คนนึงอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ไอ้ GTB เทาอ่ะ
GTB เทาพี่เมื่อกี้ออกไปแล้ว
ๆโทษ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 
เรามีใครตายเปล่า
ไปไหนพี่ติ๊บกลับไปแล้วผม
มีใครสลบไหมเช็คเพื่อนด้วย
เอาหมา
ต้องรวมไม่ต้องรวมเสียเวลาเสียเวลาไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเลย move เลยออกเลยออกมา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 ออกเลยเข้าโรงพยาบาลในเมืองเลยครับโรงพยาบาลเก่าใครเปิดวะ
รถข้างๆไงครับบอสขวามือบอสอ่ะ
เย็บเช่
โอ้โห
เฮ้ยข้างหลังเข้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ปากฉลามอ่ะไม่เกี่ยว
อ่ะมันชื่ออะไรกูมา
เอ้ย
มีแฉลงกูมีแฉลงกูมีแฉลง
อะไร
มาดิ
ต่อย
สวนดิ
ฮูดจะเชียอะไรเค
อะไรก็ใช้
มึง
กูระนาดไทยอ่ะ
ไป
ระนาดไทยอ่ะโอ้โห
แรงหน่อยถอยแฉลงตัวโหดหน่อยโทษครับ
ฮัลโหลครับโดน
แฉลงกูถอยแฉลงกูเฮ้ยยิงถอยแฉลงกูถอยแฉลงกู
กูไม่ลุมกูไม่
ถอยแฉลงกู
กูไม่ลุมกูไม่ลุมกูไม่ลุมอีเบสเหรอ
ไม่ได้
อุ้ยโทษบอสชกหน้าบอสเต็มที่เลย
จุ๊บจุ๊บ
ไหนล่ะกามึงอ่ะถอยแฉลงกูถอยแฉลงกูถอย
ไฮไลท์มาอยู่ไฮไลท์มาอยู่ไฮไลท์
ถอยแฉลงถอยแฉลง
ไฮไลท์มาอยู่
โอ้โทษที
ทำอะไรเนี่ยแรปพอร์ตฮาเลมบัตรเปล่านะเว้ย
อะไรฮะ
แรปพอร์ตทำอะไร
ตลบหลังเหรอตลบหลังเหรอมึงอ่ะ
แผนดีอ่ะแผนดี
แรปพอร์ตเราทำอะไรเนี่ยไอ้เนี่ย
ได้ไง
ตลบหลังเหรอตลบหลังแล้วมันได้แหละ
บอสครับพรุ่งนี้มากี่โมงครับ
บอสน่าจะเข้าเมือง2 ทุ่มครึ่งครับ แต่มาอยู่กับพี่ๆก่อนก็ได้
โอเคครับ
นี่ครับบอสสี่คน
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าวอุ้ยใจละลาย
รุ่นไม่หมิ่นอ่ะ
ใคร
ไอ
ไอเจ
ไอเจแหละ
มึงไอชิ
ดูดูดู
เราเล่นเราเล่
ไหนลองแนะนำตัวจากแคนดี้นะครับนี่คนนี้ชื่อแคนดี้ครับ
แนะนำตัว
เอา C O C I C ด้วยป่ะครับ
เอา IC อย่างเดียวก่อนค่ะตอนนี้
ไอ ซีครับไอซีไอซีครับ
สถานะด้วย
อายุ18ครับ ไม่โสดครับ
ไปไม่ผ่านออกแก๊งไป
เอาซีมึง
แก๊งนี้มีแต่คนโสดนะ
ถูก
ถูก
ถูกต้องนะครับไม่ถูกไม่
ผมไม่โสดแล้วก็ไม่โสดแล้วก็ได้ผมก็โสดแล้วก็ได้ครับ
อ๋อโอเคแสดงว่าเราอยู่เป็นค่ะ
ครับผมโสดนะครับ
โสดแล้วนะอย่าให้เมีย
เกกูอัดเสียงไว้แล้วกูฟ้องเมียมึงแค่นั้นแหละ
ได้ยินนะ
เต็มโก้นี่เมียรู้รู้ทรงละต่อเลยครับรอน
อ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อรอนอายุ 18 ครับ สถานะมีแฟนแล้วครับ
อุ้ยเขารักแฟนเขาว่า
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไร
รักแฟนเหรอ
เป็นนะครับ พอดีผมซื่อสัตย์นะครับ
เอ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเย็ด
ว่าแล้วทำไมมีเข่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ไอ้หยอก
สวัสดีครับ ชื่อกัดครับ อายุ 17 ครับ
โ
โสดครับ
อันนี้
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
มี ไม่ใช่มึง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 พี่
โสดใช่ไหมเราโสดใช่ไหม
โสดครับ
อ๋อโสดครับ
อีกคนครับอีกคน
สวัสดีครับ ชื่อสมาครับ อายุ 17 โสดครับ
โสดเหมือนกันค่ะ
แล้ว
มึงอีกแล้ว
หัวแดงข้างซ้ายชื่ออะไรครับ
ชื่อมอลลี่ครับ
ขนาดนะครับ
โสดครับ
คิดจะมีเมียไหมครับ
กูไม่มี
ไม่คิดละครับ
เพราะว่าถ้าไม่ผ่านกูก็ไม่รับเป็นน้องสะใภ้อยู่ดี
อุ้ย
ชิบหายแล้วมึง
ชีวิตนี้ไม่อยากมีเมียแล้วหรอ
เพราะอะไรมาลี่
กูจะรู้ไม่ได้ส่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
แล้วคนที่ใส่กางเกงขาวล่ะค่ะคิดจะมีผัวหรือยังครับ
ขอตอบแบบดาราได้ไหมคะบอส
ก็ถ้าตอบแบบดารายื่นไมค์ให้หน่อยค่ะข้างหน้ารอนเอาไมค์มาดิ
ร้อนด้วยร้อนด้วย
ไม้เล็กด้วย
เร็ว
เอาไมค์มารอน
เร็ว
รอนเอาไมค์บนกูไม่เอาไมค์ล่างมึงไม่ต้องคิดเยอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันควักอยู่
โอเค
ได้ไม่มาแล้วครับ
อ่ะสัมภาษณ์
สัมภาษณ์
มึงอ่ะชิ
ชิ
คุณมิไนท์คุณคิดจะมีแฟนไหมคะ มีโอกาสจะได้มีแฟนไหมคะในช่วงนี้
ถ้าเกิดว่าจะเป็นเนื้อคู่จริงๆเนี่ยนายคิดว่าน่าจะต้องเปิดโรงพยาบาลนะคะ เปิดโรงพยาบาลก่อนเพื่อที่จะให้ผสมเทียมเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้มีเนื้อคู่ก่อนนะคะ ตอนนี้คือยังไม่ทราบเลยค่ะว่า
คนละเนื้อคู่ครับคุณมินไนท์
ไม่ก็เนื้อคู่ไงก็คือรอให้เขาเกิดมาก่อน ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าเขาจะเกิดมาได้ไหมเพราะว่าต้องรอผสมเทียมก่อน
สเต็กมีนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
เกือบไม่เข้าใจ
ผสมเทียม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ละไม่กูเข้าใจนะเว้ยแต่ประเด็นคือบอสเนื้อคู่ออกมาแบบอายุ3 เดือนอย่างนี้
ไหวเหรอ
ตอนนี้มีใครที่คุยอยู่ไหมครับคุณมิน
ตอนนี้ก็คุยกับพวกมึงไงเนี่ยเยอะกันเลยอยู่กันเยอะ
ไม่ค่ะหมายถึงสถานะคนคุยอะค่ะนี่อันนี้ถามไม่น่าจะถามได้นะ <laughs> ตอบยาก
มันเป็นสถานะที่ค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะคะตรงนี้นะคะ หวานกันเดือนละปีละครั้งเอาอย่างนี้ดีกว่าครับอ๋อใช่ก็ไม่ได้ไม่รู้ครับว่ามันเป็นสถานะอะไรนะครับตอนนี้ก็มองดูกันทั้งคู่เติบโตครับแล้วก็แก่ตายไปซะแค่นั้น
อ๋อโอเคนี่ก็คือต้องติดตามผลงานของคุณมิดไนท์นี่แบบทางไหนบ้างอะคะ
ก็ติดตามทุกช่องทางอะค่ะถ้าเกิดว่ามีตาก็น่าจะเห็นนะคะ
ไม่โปรโมทด้วยเฮียเอ้ยเหนื่อยใจว่ะ
ไอแดงไข่เขียวไข่เหลือง
ทุกค่ายค่ะทุกค่าย
อ๋อได้ทุกค่ายค่ะ
ใช่ค่ะยกเว้นค่ายลูกเสือใช่เพราะว่าเหนื่อยไม่ชอบกิ้งโคลน
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
ถ้าได้
ตระกูลฮินี่ครับมีใครบ้างครับตระกูลฮิ
ก็มึงด้วยมึงก็หน้าฮิ
บอสฮิ
เจฮิ
แล้วมึงลองเอาชื่อบอสดิ
มิที
บอส
บอสฮิ
บอสนี่เป็นพี่น้องกับมิดฮิ
<laughs>
ปินฮี
ฮาเลมไม่มีคนดี
โอ้สภาพเอาตรงไหนมาดี
เว้นผมไว้หนึ่งคน เว้นผมไว้หนึ่งคนนะ
มดฮีมึงอะไม่ดีคนแรก
มึงช่วยพูดความจริงด้วยมอลลี่
ไม่
คนที่
กิจกรรมหรอก
เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีถ้าจริงจังบอลก็จริงจังครับ แต่ถ้ามันถึงเวลาเล่นเราก็เล่นด้วยกัน อาชีพ
เจเบาเจเบาเจเบา
เจ็บ
เหมือนกุมารอ่ะ
โคตรดื้อเลย มึงเป็นเลขากูนะไอ้เนี่ยไม่ใช่ลูก
เจน้ำมันหมดปะเนี่ยเหี้ยพอตอนย้ายยกย้ายน้ำมันหมดนะ
ดับเครื่องไว้ดิไอ้โง่
แคนดี้รอนสมาร์ทชื่ออะไรนะอีกคนหนึ่ง
ไอเดือ
กัดครับกัดกัดกัด
อ๋อกัดนั่นแหละบอสอาจจะยังลืมชื่ออยู่นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งมันเยอะอะก็พูดชื่อตัวเองบ่อยๆอะครับ บอสครับกัดมาแล้วครับ กัดครับกัดกัดครับกัดกัด
ใช่ครับฮาร์โมนีโสดครับ
ใช่
ครับสลาก็โสดครับ
แหลมแหลมว่ามันเป็นคนแหลม
เจ๊ขึ้นไปเลยเจ๊ไปเติมน้ำมัน
นั่นแหละเพื่อน ยินดีต้อนรับ
ทีมเจมีเมียสี่คนครับ
ฮาเลม เรามาโบกกันหน่อยดีกว่า
แล้วมาโบ
จ็อบอ่ะ
โบโบกูทำมึงโบอ่ะ
ก็
วันนี้ไปโบทุกคนเลย
ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าถึงเวลา fight จริง ๆ แล้วมันเกิดแรงกดดันอะอยากจะให้เราเข้าใจแหละว่ามันคือการ
โทษทีผิดโบ
เราน่าจะรับได้อยู่มั้งแรงกดดันอะไหวเปล่า ใช้ชาติทหารเลย
ไหวครับ
ครับ
ไหวครับไหวชิวครับ
สบายครับ ก็ที่เปิด story ก็ด้านหน้านี่แหละครับ ช่วยๆกัน
ยินดีต้อนรับ
ที่มีปากเสียงก็ด้านหน้านี่แหละครับ ช่วยกันช่วยกันหมดนี่แหละครับ
ข้างหน้าคือเด็กใหม่พี่เด็กใหม่เป็นคนเปิด
เด็กใหม่เป็นคนเปิดเลยครับผมให้เปิด story นี้เลยอะ
เด็กใหม่เป็นคนเปิดสี่คนแบบวิ่งวิ่งเปิดเขาเลยอะ
โยนเลยนะ
ร้อนบอกว่าแล้วทำไมอ่ะ
เออแล้วทำไมอ่ะก็เลี้ยวผิดซอย
ดีมาก
ทำไมอ่ะกูชิว
ดีครับอย่างนี้เฟี้ยว
แบบนั้นแหละ
ชอบชอบ
เราไม่ต้องไปยอมมันหรอก เพราะเราไม่ยอมใครอยู่แล้ว
เนี่ยมันมีแก๊งอะไรอีกเนี่ยมันชื่อแก๊งอะไรนะ
ท้ายไอ้เจ็บ
เออสุดท้ายไอ้เจ็บเนี่ยใส่สูทสีเดียวกันเลย
เอเจ
แก๊งจริงๆ
ตีนก็วิ่งมือก็ว่าย
ชื่อสุดท้ายไอ้เจ็บ
อ๋อไอที่มันสู่สีน้ำมันอีกแล้วนะ
ฟันเทียนะเว้ยฟันเทียยุบ
มันเทียเก่าแล้วไงอ่ะ
อะไรคือแก๊งสุดท้ายไอ้เจ็บบอกคุณไม่เข้าใจ
ใช่ครับชื่อแก๊งสุดท้ายไอ้เจ็บ
แม่งเอ้ยชื่อ
ชื่อย่อคือ
S J
S J นี่ทำไมลิฟจังอะครับขับแลมโบเลยนะ
ไม่เขารู้หรือเปล่าว่าเราอยู่นี่กัน
ลงมาอย่างก็แบบว่าคุณหนูแบบว่า100 ล้านอย่างเงี้ย
ใส่รองเท้า20
มารีขอเสียงลุง
แล้วมึงทำไม
และไอ้ชี้มันจะวิ่งวนทำเหี้ย
มึงเป็นไรเนี่ย
cover ลุงสุน
บ้าง
บอสครับเรียกอะไรครับ
มันหลายเถื่อละ
เถื่อละ
เออมันหลายเถื่อละ
907ครับ
นี่ครับบอส
thank you ครับ
มีข้าวมันไก่เปล่า
เอาเหี้ยเอาโอเค
อาชาเอาข้าวมันไก่มายัง
787
10หรือว่า30
ไม่ว่าข้าวมันไก่หรืออะไรก็เอามาเถอะ
ไม่มีใครขายเลยค่ะ
อ้าวเหรอชาโอเคครับ
อาชาไปทำครับ อาชาไปทำอยู่
อ๋อโอเคครับสู้ๆครับอาชา
ครับป๊าป๊าก็สู้ๆค่ะ
ครับ
โอ้รถหาย
มัน
มันพาวมันพาว
มันพาวมันพาว
คันมันไม่เปล่า
เฮ้ยแลมโบโดนพาวเหรอ
เออลำโบ
ชาชาเหลืออะไรอ่ะ
กูแค่ลงไปกินข้าวมันไก่เองแม่งพาวไวจริง
ไม่ไม่ไม่ปลาเฮลขี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ลำโบคิวไอ้
ไม่ลำโบผมดิลำโบผม
กูก็ไม่รู้อะน้อง
โบคนอื่นขโมยมาแต่บอกว่าแลมโบผม
โอเคนั่งไว้นั่งไว้
แลมโบผมครับแลมโบผมขโมยมา
นายอย่าพูดอย่างนี้ดิมันดูไม่ดีนะเว้ย
โบผม
ยืมเขามา
วงเล็บที่ขโมยมา
เออไอ้เหี้ยเสียใจนะเว้ย
ผมคำอีกของข้างหลังน่ะ
แล้วแต่เลยถ้านายจะว่ากันอย่างนี้ กูขำเสียงขำมึงว่ะ
กูด่าไม่ไหวก็มุดดีเลยไม่รู้อะ
อ้าว มอลลี่
ขอโทษครับ
ไม่อยากให้บอสยืนข้างบนก็ไม่พอ
มึงมีปัญหากับกูป่ะมอลลี่
ไม่ผมจะยืนข้างล่างอีกไง
มึงมีปัญหากับจุดยืนของกูหรือเปล่ากูถามแค่นี้
เออ
ไอ้มอลลี่มันจ้องอยู่
บอสมันเดินหนีเลยอะบอสมันเดินหนีเลย
มึงเดินหนีกูไม่ได้นะมึงต้องกลับมาอธิบาย
กลับมา
มึงต้องกลับมาอธิบายในสิ่งที่มึงทำมึงเป็นลูกผู้ชาย
ไอ้มดที่กลับมา
มันจะกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วพร้อมกับคำว่าอธิบาย
ไม่ชิปเฮดอะที่ผมกดเฮดแล้วสไลด์อะ
กูไม่กดทำไมกูต้องกด
เฮดไม่เฮดอะมันย่อมาจากคำว่าฮักผมอยากกดพี่ผมเลยกดเฮดอะไรอย่าง
มันเข้ากันใช่ป่าวะ
มันเข้ากัน
อ๋อฮีโอเคโอเค
มันไม่ใช่ฮีเว้ยมันไม่เกี่ยวอะไรนะ
มึงกดฮักได้นะแต่มึงจะใช้คำว่ากดฮีมันไม่ได้มอลลี่
ผมอยากกดฮีพี่
กูขอร้องมึงอย่าหลุดแบบนั้นเด็ดขาด
ที่หน้านายก็ติ่มขึ้นทุกวันเลย
เจจิ
ว่า
เราต้องแสดงความภูมิใจกับตระกูลฮี
ได้เว้ยเพื่อน
มึงบอกแล้วพอว่าพวกกูตระกูลฮี
เออกูเจฮิเป็นที่อะไรสัตว์
แล้วมึงอะมอลลี่
ไม่เอาอะไม่อยู่อะตระกูลเนี่ย
มดฮิ
แล้วบอสก็ตะโกนออกไปกูอะมิดฮิ
ตอนเริ่มกูจะบอก
ไม่เหลือ
แล้วตอนเริ่มกูจะบอกว่ารู้จักชื่อบอสกูไหมมึงแล้วมึงจะกลัวบอสกูชื่อ
ชื่ออะไร
ทีไอสัตว์มาดิ
ได้
มีคนในตระกูลชื่อมั่งชื่ออะไรบ้าง
เชลครับ
ฮิ
ผู้นำตระกูลก็มด
เจฮิ
ผู้นำตระกูล
วินฮิ มิดฮิ
โมฮิ
ไม่
มันไม่มีหรอกผู้นำตระกูลอะไรนั่นน่ะปฏิเสธตระกูลนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ได้ยิน
เฮ้ยมึงจะปฏิเสธตระกูลตัวเองไม่ได้ดิ
ตอนไหนมันเกิดมาจากพิมพ์ชื่อในเพจผิด
คนหาและชื่อมดฮิ
คนอย่างมึงไงเพื่อนน่า
มันไม่ใช่กูหรอก
รักจะตาย น่ารักน่ารักเชื่อกู
มดฮิ
งั้นก็
ได้อะเว้ย
แมมฮิ
โอ้ยไม่เอาชื่อนี้ก็ไม่ผ่าน
แบบนี้ก็ได้เว้ย
แม่มึงเป็นคนระยองเหรอ
เฮ้ยวันนี้ยอดแบบว่าในเพจเท่าไหร่อ่ะวายูกู
3 ล้าน3 ล้าน
ใช่หรอ
3,456,000
เชื่อคนดูเยอะกว่าบอสอีกอะ3 ล้านกว่าเชื่อแม่งดูทั้งประเทศ
จริงเหรอคนดู200เลยเหรอวันเนี้ย
ใช่ใช่ตอนที่ขึ้นนะ2
โห
เอา
2 ล้าน
บอสเป็นไงบอสเป็นไงเพจเราเป็นไงเป็นไง
ใช่
เป็นไง
ไปได้ทุกคนอ่ะในเพจยกเว้นกูไอ้เหี้ย เพจกูแท้ๆไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้แต่